วันนี้ก็จะพามาปลูกผักบุ้งแก้วใส่กะละมังนะคะ ก็จะปลูกแบบง่ายๆนะคะ คือไม่แช่เมล็ดนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องเอากะละมังพลาสติกเนี่ยนะคะ ไปเจาะรูก่อนค่ะ อันนี้ใช้สว่านเจาะนะคะ หรือใช้หัวแรงเจาะก็ได้ค่ะ ค่ะ อันนี้เม็ดผักบุ้งแก้วนะคะ ก็คือหาซื้ออ่า ใน Lazada ก็ได้นะคะ อันนี้ประมาณครึ่งกิโลนะคะ ก็คือหว่านไปหลายครั้งแล้วค่ะ ปลูกไปหลายกะละมังแล้วค่ะ ค่ะ วัสดุในการปลูกนะคะ ก็จะมีขุยมะพร้าวสับ แล้วก็ ขี้หมูแห้งหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ ขี้วัวแห้ง แล้วก็จะมีดินนะคะ มีมะพร้าวอ่ามะพร้าวสับนะคะ แล้วก็มีขุยมะพร้าวนะคะ มีมะพร้าวสับ กากมะพร้าวสับสองส่วน แล้วก็มีขุยมะพร้าวหนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็จะมีดิน จะมีดิน มีขี้หมู มีขี้วัวอีกหนึ่งส่วนค่ะ ใช้ดินปลูกก็ได้ค่ะ วันนี้ก็จะใส่ดินเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นดินเก่าค่ะ ก็คือมีกากมะพร้าวสับ แล้วก็มีขุยมะพร้าวนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้ เข้าๆกันก่อนนะคะ ค่ะ ก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็ใช้อ่า เมล็ดผักบุ้งนะคะ ไม่ได้แช่น้ำนะคะ เมล็ดดิบๆเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็เมล็ดผักบุ้งนะคะโรยลงไปเลยค่ะ อันนี้ไม่ไม่ได้แช่น้ำเลยค่ะใช้เมล็ดดิบๆโรยลงไปเลยนะคะ ก็คือปลูกผักบุ้งแก้วไม่ได้แช่เมล็ดค่ะ ค่ะ แล้วเราก็เอาดินกลบค่ะ ทีนี้เราก็เอาดินกลบนะคะเอาดินอะไรกลบก็ได้นะคะเป็นดินเพาะหรือดินปลูกก็ได้ค่ะ แล้วก็รดน้ำนะคะแล้วก็เอาไปตั้งไว้ที่แดดนะคะ รดน้ำเช้าเย็นค่ะ ประมาณ สามสี่ วันก็เมล็ดก็จะงอกนะคะ เดือนหนึ่งก็ จะตัดกินได้เลยค่ะ อันนี้ปลูกผักบุ้งแก้ว อ่าไม่ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ปลูกในน้ำนะคะ ปลูกผักบุ้งแก้วในกะละมังค่ะ แล้วก็ไปตั้งไว้ที่แดดๆนะคะ จะพามาดูผักบุ้งแก้วที่ปลูกไว้ได้ประมาณอ่าเกือบหนึ่งเดือนแล้วนะคะตอนนี้ก็ตัดกินได้แล้วนะคะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ปลูกผักบุ้งแก้วนะคะในกะละมังนะคะไม่ไม่มีน้ำนะคะ อันนี้ อันนี้ก็ตัดกินได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพามาตัดผักบุ้งค่ะ ค่ะ กะละมังนี้ก็คือจะถี่ไปหน่อยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตัดผักบุ้งแก้วกันนะคะวันนี้ฝนก็ลงด้วย <laughs>